ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่สิบสี่จังหวัดภาคใต้ของเราวันนี้มาคุยเรื่องการทุจริตในสังคมไทยนะครับน้องยอม
ค่ะอืม
ที่ผ่านมานี่เราก็รณรงค์มีการป้องกันปราบปรามกันมาโดยต่อเนื่องนะครับในส่วนพื้นที่บ้านเรานี่ก็มีอยู่หนึ่งส่วนนั่นคือทางด้านสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปทปปทเขตแปดครับ
ค่ะ
วันนี้ในการป้องกันทุจริตในภาครัฐเชิงรุกในพื้นที่เนี่ยทำกันพันธุ์พืชกันบ้างทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากนางสาวณัฐพรสิทธิชัยกับผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปทเขตแปดรวมแกะประเด็นกับเราครับสวัสดีครับท่านผอครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับแล้วก็ท่านก็มา
ค่ะยินดีค่ะ
น่าจะมาครั้งแรกด้วยใช่ไหมฮะ
ครั้งแรกเลยค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยจะได้ยินว่าปปท
อืม
ค่ะ
เขตแปดด้วย
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าอยากให้ท่านได้พูดถึงสำนักงานปปทนะครับทั้งทั้งในธรรมดาและมีเขตด้วยใช่ไหมครับอ่ามีบทบาทมีเขตรับผิดชอบยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ สำนักงานปปทของเรานะคะ ชื่อเต็มๆคือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐค่ะนะคะ มีเอ่อ มีเป็นเราเป็นส่วนราชการไม่สังกัดกระทรวงทบวงกรมแต่เราขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรี
อืม อืม
มีเลขาธิการคณะกรรมการปปทเป็นหัวหน้าส่วนราชการ
อืม
ท่านเป็นข้าราชการระดับ สี่สิบเอ็ด เทียบเท่าปลัดกระทรวงนะคะแล้วก็เรามีที่ตั้งอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของเราเนี่ยอยู่ที่ตึกซอฟต์แวร์พาร์คนะคะ
ครับ
อยู่ที่แจ้งวัฒนะปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ
อืม
ในส่วนของการแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานปปทเนี่ยนอกจากสายงานสนับสนุนทั่วไปที่หน่วยงานราชการอื่นๆมีแล้วเนี่ยเราจะมีงานในส่วนของงานด้านปราบปรามในส่วนกลางของกรุงเทพมหานคร
ครับ อืม
อยู่ ห้า กอง ก็คือเรียกว่ากองปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หนึ่งถึงห้า
อืม
และในส่วนของพื้นที่ต่างจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดเนี่ยเราจะแบ่งเป็นเขตพื้นที่ทั้งหมดเขตหนึ่งถึงเขตเก้าค่ะ
อืม
แล้วก็เขตเขตแปดของเราเนี่ยมีหน่วยงานที่มีพื้นที่รับผิดชอบอยู่
อืม
เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนบน ก็ประกอบด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ พังงา และภูเก็ตค่ะ
อืม
และเรามีที่ตั้งสำนักงานปปทเขตแปดอยู่ที่สุราษฎร์ธานีค่ะ
อ่า
ค่ะ
และ
เขตอยู่ที่สุราษฎร์
ใช่ค่ะเราก็เป็นคนสุราษฎร์เหมือนกันเลยถ้าอย่างนั้นนะคะ
<laughs>
และในขณะเดียวกันเรามีอีกหนึ่งกองที่เป็นกองสำคัญก็คือเรียกว่ากองอำนวยการต่อต้านการทุจริตอยู่ที่ส่วนกลาง
ครับ
ซึ่งกองนี้จะรับงานคดีต่างๆที่เป็นงานนโยบายที่ผู้บริหารมอบหมายนอกเหนือจากกองปราบ หนึ่งถึงห้า และเขต หนึ่งถึงเก้า ค่ะ
อืมนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเนี่ยเพื่อทำความเข้าใจมันจะมีปปทมีปปชมีปปงมันมันมันที่เดียวกันไหม
ค่ะ
ตระกูลปเหมือนกันใช่ไหมคะค่ะปปชเนี่ยเขาเป็นองค์กรเอกชนตามเอ้ยขอโทษค่ะเป็นองค์กรอิสระตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ฮะเป็นไงตระกูลปเหมือนกัน อืม
แต่ปปทเราเนี่ยปราบปรามการทุจริตเนาะจะมีคำว่าทตรงท้ายแต่ปปชก็มีชอช้างเนาะ
อืม
ปปทของเราเป็นหน่วยงานภาครัฐเป็นเป็นเป็นมือเป็นไม้ของฝ่ายบริหารพูดง่ายๆเพราะปปชก็เป็นองค์กรอิสระแล้วแต่ฝ่ายบริหารก็ต้องมีเครื่องมือเป็นหน่วยงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือเป็นกลไกให้กับฝ่ายบริหารก็คือปปทนี่แหละค่ะ
อื ม ครับ อืม
อืม
แต่ส่วนปปงก็เป็นปราบปรามเรื่องการฟอกเงิน
ฟอกเงิน
ค่ะ
ชัดเจนค่ะใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าตระกูลปเหมือนกัน
ตระกูลปเหมือน
อืมเพราะ
<laughs> ครับ
กันค่ะ
ฉะนั้นหน้าที่เราก็คือปราบปราม การทุจริต
การทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐโดยตรงค่ะ
อ่า
เฉพาะของรัฐ
ใช่ค่ะ
อ่า
อืมนะคะคราวนี้ค่ะพูดถึงในเรื่องการตรวจสอบการทุจริตของทั้งหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ถูกต้องไหมคะท่านผออืมเรามีขั้นตอนหรือว่ากระบวนการในการตรวจสอบยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนหลักๆของการตรวจสอบเรื่องของเราเนี่ยนะคะเราจะแบ่งเป็นสองขั้นตอนใหญ่ๆ
ค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งจะเป็นในเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือแสวงหาแสวงหาข้อเท็จจริงเบื้องต้นก่อนว่าเรื่องที่มีการกล่าวหาเจ้าหน้าที่รัฐว่าทุจริตเนี่ยเข้าเงื่อนไขที่คณะกรรมการ
อืม
อืม
ปปทจะรับไว้ไต่สวนได้หรือไม่นะคะ
อืม
ค่ะ
ในช่วงนั้นเช่นเราจะดูในเรื่องว่าในวันเวลาที่เกิดเหตุตามที่มีการกล่าวหานั้นนะผู้ถูกกล่าวหาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า
อืม
มีอำนาจหน้าที่โดยตรงกับประเด็นที่มีการกล่าวหาไหมและพฤติการที่การกล่าวหานั้นเราไปตรวจสอบข้อจริงเบื้องต้นแล้วแสวงหาข้อจริงเบื้องต้นแล้วน่าเชื่อว่าเขากระทำความผิดตามที่มีการกล่าวหาหรือไม่และการกระทำนั้นก่อให้เกิดความเสียหายหรือไม่ถ้าครบสี่ประเด็นนี้เราก็จะเสนอคณะกรรมการรับมาสู่กระบวนการที่สองก็คือการไต่สวนข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ
ซึ่งการไต่สวนข้อเท็จจริงนี้ค่ะหากเราดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วก็จะนำสู่การพิจารณาของคณะกรรมการปปทเพื่อวินิจฉัยชี้มูลว่าผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดอาญาอะไรบ้างในหน้าที่ราชการของเขาและกระทำผิดวินัยฐานไหนซึ่งเป็นความผิดวินัยร้ายแรงเท่านั้น
อืม อืม
ที่คณะกรรมการปปทจะชี้พอคณะกรรมการปปทชี้มูลผู้ถูกกล่าวหารายใดในส่วนของอาญาเราก็จะส่งไปให้พนักงานอัยการดำเนินการส่งฟ้องยังศาลทุจริตและประพฤติมิชอบในเขตพื้นที่
อืม อืม
อืม
และในส่วนวินัยส่งไปยังหน่วยงานต้นสังกัดเพื่อดำเนินการทางวินัยทันทีโดยที่หน่วยงานต้นสังกัดไม่ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยอีกคือบอร์ดปปทชี้มูลร้ายแรงฐานไหนก็ไปลงโทษได้ทันทีเลยภายในสามสิบวันเลยค่ะ
อืม ไม่ต้อง
อืม
ลงโทษได้ โทษที่จะลงได้มีสองฐานก็คือปลดออกกับไล่ออกเท่านั้น
ค่ะ
อืม
เพราะที่ปปทชี้มูลผิดวินัยร้ายแรง
อืม
จึงต้องลงโทษในสองฐานนี้และภายในสามสิบวันหน่วยงานต้องลงโทษทางวินัยให้แล้วเสร็จและต้องส่งสำเนาคำสั่งนั้นให้คณะกรรมการปปทได้พิจารณารับทราบเนี่ยภายในสิบห้าวันด้วยค่ะนี่เป็นหน้าที่ของหัวหน้าส่วนราชการ
อืม คือเราถือว่าเราตัดสินชี้ขาดเลย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
กฎหมายบอกไว้เลยค่ะว่าหน่วยงานต้นสังกัดไม่ต้องไปตั้งกรรมการวินัยละให้
เออไม่ต้องแล้วเพราะเรา
อืม
ถือให้ถือสำนวนวินัยใช่ให้ถือสำนวนของคณะกรรมการปปทเนี่ยเป็นสำนวนทางวินัยได้เลยค่ะ
ตัดสินไปแล้วอืม ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อืม
ผลของการผลของการดำเนินการเนี่ย
ค่ะ
สามารถเปิดเผยได้ไหมครับ
ในส่วนของในชั้นของการแสวงหาข้อเท็จจริงเบื้องต้นที่พี่เรียนเมื่อสักครู่เบื้องต้นน่ะนะคะเราจะเปิดเผยจะแจ้งผลไปยังผู้ร้องทราบเท่านั้นถ้ากรณีผู้
ค่ะ อืม
อืม
ร้องมีตัวตนนะคะ เพราะว่าปปทเราเนี่ยแม้แต่บัตรสนเท่ห์เนี่ยเราก็เคยทำกันมาแล้วนะคะ
อ๋อไม่ไม่จำเป็นต้องมีคนร้องมีตัวตนอย่างเดียว
ใช่ค่ะแต่ข้อมูลต้องชัดเจนเท่านั้นเองถ้ามีผู้ร้องเป็นตัวตนในชั้นแสวงเนี่ยเราก็จะแจ้งผลให้ผู้ร้องทราบว่าเรื่องที่ท่านร้องเรียนมาเนี่ยบัดนี้คณะกรรมการปปทมีมติรับไว้ไต่สวนนะหรือมีมติให้ข้อกล่าวหาตกไปตามเงื่อนไขของกฎหมายแล้วก็พอมาในชั้นของการไต่สวนข้อเท็จจริงค่ะถ้าคณะกรรมการปปทชี้มูลแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เราจะแจ้งผลการชี้มูลนั้นให้กับผู้ร้องผู้ผู้ถูกร้องก็คือผู้กล่าวหากับผู้ถูกกล่าวหาทราบ
ทั้งสองฝ่าย
อืม
ใช่แต่ในส่วนของการเผยแพร่ให้สาธารณชนทั่วไปได้รับทราบเนี่ยเราจะรอจนกระทั่งถึงขั้นกระบวนการที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วค่ะเพื่อไม่ให้กระทบสิทธิของผู้ถูกกล่าวหาเพราะว่าในขณะที่เราชี้มูลไปในชั้นของผู้พิพากษานะคะก็ยังถือว่าให้ตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษามาก็ยังถือว่าผู้
อืม
ยังไม่ว่าผิด
ถูกกล่าวหาเป็นผู้สุจริตอยู่ถูก
อ่
เออ
ต้องค่ะ
า
ครับผม
เราก็คำนึงถึงสิทธิของผู้ถูกกล่าวหาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อ่า
รอให้สิ้นสุดก่อนว่าเป็นยังไงถึงก็จะประกาศผลให้ทราบพร้อมกันนะคะ
คุ้มครอง ถูกต้องค่ะใช่เลยค่ะ
เหมือนเมื่อกี้ท่านผอเล่าให้ฟังเนี่ยอาจจะมีกรณีที่ประชาชนไปร้องเรียนนะคะแต่ว่ามันจะมีการป้องกันการทุจริตเชิงรุกในพื้นที่สุราษฎร์ธานีของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กระบวนการเป็นยังไงบ้าง
ค่ะในเรื่องของป้องกันการทุจริตในเชิงรุกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็สืบเนื่องมาจากนโยบายของท่านเลขาท่านปัจจุบันเลยคือท่านท่านเลขาภูมิวิสารเกษมสุขนะคะท่านท่านมองว่า
ค่ะ
ปัญหาการทุจริตเนี่ยมันก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่ประเทศในเรื่องการพัฒนาชัดเจนมาก
อืม
ค่ะ
ท่านมองว่าการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนเนี่ย
ครับ
เราต้องมาเน้นที่การป้องกัน
อืม
อืม
นโยบายของท่านเลขาภูมิวิสารนะท่านก็บอกว่าเราจะเน้นทำงานป้องกันนำหน้าการปราบปรามเ
อื
ค่ะ
ม
พราะท่านบอกว่าการปราบปรามเนี่ยคือคดีเกิดขึ้นแล้วเจ้าหน้าที่
ครับ
อืม
รัฐคนนั้นต้องถูกลงโทษละหรือต้องถูกจำคุกถูกลงโทษทางวินัยปลดออกไล่ออกอย่างที่เรียนไปแล้วในส่วนของประเทศชาติได้รับความเสียหายแล้วซึ่งต่อให้เอาผู้ถูกกล่าวหาเข้าคุกความเสียหายก็อาจจะไม่ได้ชดเชยกลับมาอย่างเต็มที่
อืม อืม
ค่ะ
ท่านก็เลยมีนโยบายว่าเรามาเน้นปปท.เราจะเน้นด้านการป้องกันดีกว่าและการป้องกัน
อืม อืม
อืม
เนี่ยก็ต้องป้องกันเชิงรุกด้วย
อืม
ค่ะ
คำว่าเชิงรุกคือยังไม่ต้องรอให้ปัญหามันเกิดเรามองเห็นเรารู้เรามีเบาะแสว่าเอ๊ะมันอาจจะมีการสุ่มเสี่ยงเรื่องนี้จะทุจริตก็เราเข้าไปดำเนินการป้องกัน
ค่ะ อืม
อืม
เราอาจจะโครงการที่เราจะดำเนินการด้านการป้องกันเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเน้นในเรื่องโครงการที่เป็นการก่อสร้างขนาดใหญ่ใช้งบ
ครับ
อืม
ประมาณค่อนข้างสูงหรือว่ามีประชาชนแจ้งเบาะแสเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะพี่ยกตัวอย่างเลยนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
ของสุราษฎร์
เมื่อวันที่สิบเก้าใช่ใช่ค่ะ
อ่าครับ <chuckles>
เราเราเน้นแต่พื้นที่สุราษฎร์เราก่อน
<laughs>
ครับ
เนาะเมื่อวันที่สิบเก้านี่เองค่ะช่วงบ่ายเราก็ไปดูโครงการก่อสร้างสกายวอล์กนะ
ค่ะ
อ่า
ที่เราเป็นจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ
ของสุราษฎร์
อืมที่
สุราษฎร์ธานีเรา
ครับ
เกาะเท้าเล็กนี่เองอืม
เลยใช่คนสุราษฎร์รอโครงการนี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะถ้ามีภาพก็จะ
ค่ะ
อ่า
ขึ้นภาพไปนี่อันนี้เลยนะคะที่ทางทาง
อ่านี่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 ครับอ่า
NBT ก็ไปทำข่าวให้ด้วยกันต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะโครงการนี้เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสุราษฎร์ธานีเรานะคะถามว่าตอนนี้ที่เราลงไปตรวจสอบกันเนี่ยเราบูรณาการร่วมกับหลายหน่วยงานเลยค่ะ
อืม
มีทั้งทางจเรกอรมน
อืม
ทางกอรมนจังหวัดสุราษฎร์ธานีทางกทจจังหวัดนะคะแล้วก็มีเครือข่ายภาคประชาชนสำคัญอย่างยิ่งเครือข่ายภาคประชาชน
ครับ ฮะ อืม
ค่ะ
ร่วมตรวจสอบกับเราด้วย
อืม
อืม
โครงการนี้ที่เราลงไปตรวจสอบก็เป็นไปตามนโยบายการป้องกันเชิงรุกของเราว่ายังไม่ได้มีการร้องเรียนเลย
อันนี้ไม่ร้องเรียนนะครับสกายวอล์กไม่ร้องเรียนเป็นโครงการของ
ยังไม่มีการร้องเรียนเลยค่ะ ถูกต้อง
นี่คือเชิงเชิงรุกของ
จังหวัด
ใช่เป็นการ
เราเลย
อืม
เชิงรุกเราเลยว่าเพราะว่าโครงการนี้เราดูแล้วว่ามีการก่อสร้างเนี่ยใช้งบประมาณ
ครับ
ยี่สิบเก้า ล้านนะคะแล้วก็
ค่ะ
อืม
รูปแบบการก่อสร้างเป็นยังไงเราเข้าไปดูเพราะ
ครับ
อืม
ว่าสกายวอล์กเนี่ยเราต้องดูตั้งแต่ต้นเพราะว่า
ค่ะ
ลักษณะการก่อสร้างเป็นการก่อสร้างที่ประเทศไทยเรามีหลายจุดเนาะ
อืม
แต่การก่อสร้างสกายวอล์กเราต้องยอมรับว่ามันมีความเสี่ยงมันมีเรื่องความปลอดภัยของ
อื
ของการก่อสร้างของประชาชนของนักท่องเที่ยวที่จะมาใช้เพราะนั้นเราต้องตรวจสอบตั้งแต่ต้น
ใช่
ถือว่าเราไปให้คำแนะนำเราไม่ได้เน้นไปจับผิด เราเน้นไปช่วยกันตรวจสอบไปดูว่าประเด็นที่ทางผู้รับผิดชอบเขาดำเนินการมาเนี่ยมันมีจุดไหนที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่บ้างอาจจะเกิดจากความประมาทเลินเล่อของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
อืม อืมค่ะ
หรือความเข้าใจในกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องและคลาดเคลื่อนไปเราก็ไปแนะนำไปช่วยกันดูประมาณนี้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืมค่ะแล้วก็เหมือนที่ท่านผอบอกค่ะว่าประชาชนเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่จะเป็นหูเป็นตาให้เช่นเดียวกันเรามีการรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับเรามากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ โอ้อันนี้เป็นประการสำคัญเลยค่ะ เพราะว่าทางกฎหมายรัฐธรรมนูญเองเนี่ยมาตรา หกสิบสาม ก็ได้ย้ำให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยมุ่งเน้นที่จะไปกระตุ้นให้ประชาชนมามีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตนะคะ
ค่ะ
และท่านนายกเองนะคะท่านนายกเองท่านปัจจุบันเนี่ยท่านก็ได้มีนโยบายสำคัญที่จะกระตุ้นให้ประชาชนมามีส่วนร่วมในการรวมกลุ่มของประชาชนในการร่วมกันต่อต้านการทุจริตเนาะปปท.เราก็รับนโยบายนี้มาดำเนินการทันที
อืม ครับ
โดยในส่วนของมิติพื้นที่เนี่ยอย่างปปท.เขตแปดเราเองเนี่ย
ค่ะ
เราก็เน้นที่จะไปสร้างความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ให้เขารวมตัวกันเป็นเครือข่ายภาคประชาชนนะคะเราให้ความรู้ว่าการทุจริตในภาครัฐคืออะไร ให้เขาเข้าใจเพื่อที่เขาร้องเรียนมาจะได้เป็นไปตามเงื่อนไขทางกฎหมายที่ปปท.รับมาดำเนินการได้
อืม
เพราะบางทีหากประชาชนไม่เข้าใจชัดเจนว่าเอ๊ะการทุจริตในภาครัฐจริงๆคืออะไรนะแล้ว
อืม
ค่ะ
ร้องเรียนเข้ามาผิด แล้วพอปปท.ทำไม่ได้เพราะไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขของกฎหมาย ประชาชนก็อาจจะขาดความศรัทธาเราได้
อืม
เราเลยจึงต้องให้ความรู้ว่าคำว่าทุจริตในภาครัฐที่ถูกต้องคืออะไรที่ปปท.จะทำได้
อืม
ให้ประชาชนได้ตระหนักรู้ว่าการทุจริตเนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติเราอย่างไร
ครับ
ค่ะ
บ้าง ในฐานะที่ประชาชนเป็นผู้เป็นผู้เสียภาษี เอาภาษีมาพัฒนาประเทศเนาะ เพราะฉะนั้นประชาชนจะได้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะฉันเป็นเจ้าของงบประมาณด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
ก็
จะได้ร่วมกันใน
ค่ะ
มีส่วนร่วม
การให้แจ้งเบาะแสใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาในสุราษฎร์ธานีเนี่ยเรามีเครือข่ายเรื่องนี้เนี่ยอยู่หลายเครือข่ายอยู่นะคะ ทั้งเครือข่ายที่เป็นพอช
ค่ะ
เครือข่ายชมรมสตรอง และที่กำลังเครือข่ายน้องใหม่ของเราคือคณะกรรมการชุมชนค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราเพิ่งเปิดตัวเวทีสาธารณะกันเมื่อช่วงเช้าวันที่
อ๋อ
สิบเก้า นี้เองนะคะที่ผ่านมานี้เองที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะซึ่งต่อไปเนี่ยปปท.แล้วก็จะขยายผลไปทำเครือข่ายกับคณะกรรมการชุมชนให้มากขึ้น
อ๋อ อ๋อ
อื
ค่ะ
อ่าครับผมเอาละครับแต่ถ้าพี่น้องประชาชนมีเรื่องอยากจะฝากอยากจะร้องเรียนหรือมีข้อสงสัยเนี่ยต้องทำยังไงครับ
ม อืมเดี๋ยวจะ ใช่
โอ้ถ้าเกิดประชาชน ไปพบเห็นว่าตรงไหนประเด็นอะไรเอ๊ะตรงนี้เขามีการก่อสร้างโอ้สงสัย
มันน่าสงสัย
ทำไม
เอ๊ะทุจริต
อืม
ถนนพังบ่อยจัง
อ่าก่อสร้างแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ให้ประชาชนร้องเรียนมาได้เลยค่ะไม่ต้องรอให้การก่อสร้างนั้นเสร็จแค่ประชาชนไปเห็นเข้าหรือสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้มันถูกต้องไหมแจ้งมาที่สำนักงานปปท.ได้เลยโดยเรามีสายด่วนหนึ่งสองศูนย์หกนะคะซึ่งจะ
อืม ค่ะ
ครับ
สายด่วนหนึ่งสองศูนย์หกเนี่ยจะวิ่งไปที่ส่วนกลางของสำนักงานปปท.
อ๋อ
และนอกจากนั้น คิว อาร์ Code ที่ปรากฏในหน้าจอนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็น คิว อาร์ Code ของสำนักงานปปท.เขตแปดเราโดยตรงเลยนะคะ
อืม
อืม
สอง สอง คิว อาร์ Code เนี่ยทางประชาชนสามารถสแกนแล้วก็จะแอดไลน์เป็นเพื่อนกับกลุ่มงานป้องกันของปปท.เขตแปดได้นะคะและนอกจากนั้นที่สำคัญเรามีเบอร์ตรงของกลุ่มงานป้องกันของปปท.เขตแปดด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่งสี่หนึ่งสี่ สามแปดเจ็ดสอง นะคะ
อืม
ค่ะ
เบอร์นี้เป็นเบอร์ตรงของกลุ่มงานป้องกันของปปทเขตแปดเราประชาชนร้องเรียนมาได้
อื ม
ครับคนร้องเรียนต้องมีหลักฐานหรือต้องมีเอกสารอะไรมีลงชื่อลงอะไรไหมฮะ
เลย ไม่จำเป็นเลยค่ะ
ค่ะ
คือด้วยด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ตาม หรือว่าด้วยการปกป้องประชาชนที่แจ้งเบาะแสก็ตามเนี่ยเรามีกฎหมายคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสด้วย และนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังให้สิทธิ์กับผู้
อืม
ให้สิทธิ์กับผู้แจ้งข้อมูลว่าท่านจะปกปิดชื่อก็ได้
อืม
หรือท่านเปิดเผยกับเรา เพื่อเราเนี่ยจะไปขอมูลขอขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะแต่เราจะปกปิดชื่อท่านชื่อ
อืม
อืม
นามสกุลที่อยู่เราจะปิดให้หมดเลย เพื่อความปลอดภัยของท่าน
อืม
หรือท่านบอกถึงจะปกปิดน่ะแต่ก็ยังยังเกิดภัยคุกคามอยู่รู้สึกการใช้ชีวิตเราไม่ปลอดภัยแล้วมั้ง
อืม อืม
ก็ให้มาแจ้งกับคณะกับมาแจ้งกับสำนักงานปปทเราจะมีมาตรการคุ้มครองพยานให้ค่ะนะคะเราจะ
อื มค่ะ
อืม
มีครบเลยค่ะ
ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ที่แจ้งเองแล้วก็ผู้ที่โดนแจ้งเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบว่าจริงหรือไม่จริง
ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ด้วยอ่า
ผม
ค่ะใช่เลยค่ะ
ค่ะ
อ่านะครับสุดท้ายครับอยากให้ท่านฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ
ค่ะค่ะนอกจากภารกิจหลักของสำนักงานปปทแล้วนะคะในเรื่องของป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยในปัจจุบันนี้ภายใต้การนำของท่านเลขาภูมิสารเกษมสุขเนี่ยเราได้มีอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญก็คือเรามีกิจกรรม Open House ก็คือเปิดบ้านปปทนะคะเรารับเรื่อง ความเดือดร้อนของประชาชนให้แจ้งมาที่ปปทได้เลยว่าหน่วยงานภาครัฐใดอาจจะมีการดำเนินการหรือมีวิธีการปฏิบัติงานใดๆที่ทำให้ประชาชนหรือผู้มารับบริการเนี่ยไม่ได้รับความสะดวกหรือการกระทำของหน่วยงานรัฐนั้นก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่ทางราชการนะคะก็ให้แจ้งมาที่สำนักงานปปทค่ะเราจะลงไปดำเนินการทันทียกตัวอย่างเลยนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะว่าที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้เองค่ะมีประชาชนร้องเรียนมาว่านะคะไฟส่องสว่างถนนสาธารณะในในท้องถิ่นของเขาเนี่ยในพื้นที่สุราษฎร์ธานีเราเองค่ะ
อืม ครับครับ
แต่ประชาชนต้องมาเป็นคนจ่ายค่าไฟเองนะคะตรงนี้ปปทเราก็ลงไปเชิญผู้เกี่ยวข้องหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องและเชิญประชาชนมาทำความเข้าใจกัน
อืม อืม อืม
อืม
ก็ได้ข้อยุติร่วมกันว่าว่าอะไรนะคะอันนี้ด้วยระยะเวลาของทางสถานีที่จำกัดก็
อืม ครับผม
ค่ะ
เลยแจ้งให้ทราบได้แค่ผลแค่ว่าเราได้ข้อตกลงร่วมกันและประชาชน
อืม
ได้สบายใจแล้วว่าโอเคชัดเจนต่อไปคืออะไร
ครับ อืม
อีกเคสนึงค่ะเราได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่าถนนสายหนึ่งนะคะเป็นหลุมเป็นบ่อมากเลย
อืม
นั้นเกิดจากรถบรรทุกงานก่อสร้างของหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งเขาวิ่งบรรทุกบรรทุกสินค้าแอบบรรทุกวัสดุก่อสร้างเนี่ยค่ะจนถนนถนนเป็นหลุมเป็นบ่อมากเราลงไปดูพื้นที่จริงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยกลุ่มประชากลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนเราก็ร่วมไปด้วยปรากฏเป็นหลุมเป็นบ่อจริงค่ะ
อืม ครับ ฟัง อืม
อืม
เราก็เลยเอ๊ะทำไงดี
ค่ะ
ยิ่งหน้าฝนน้ำขังเยอะมากเลยเราก็เลยขอกับหน่วยงานในพื้นที่ว่าช่วยกันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ประชาชนก่อนไป
ก็ ครับผม
ได
รีบดำเนินการให้
อ่ะ
้
เรียบร้อยก็ดีได้ข้อยุติ
ครับผมอ่ะวันนี้เวลาน้อย
ค่ะ
ค่ะ
มีโอกาสจะเชิญท่านมาพูดคุยกันใหม่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการณัฐพรสิทธิชัยครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตภาครัฐหรือเขตแปดนะครับหรือปปทเขตแปดเองครับขอบคุณนะครับท่านผอครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณท่านผอค่ะ